สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
หลวงพี่ครับ หลวงพี่ หลวงพี่ทำไมมานอนตรงนี้ล่ะครับ
โอ้อันผมมัน มาตรวจดวงผมเลยมานั่งพักผ่อน ครับ
หลวงพี่นอนอย่างนี้ไม่ได้นะครับมาจำวัด แค่นี่ เป็นพระหรือ ยังไงครับมานอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว ผมจะลองปลุกลองดูนะครับ นี่จีวร เอ๊ยยังไง อยู่ตรง BTS วงเวียนใหญ่ ครับ ใต้สกายวอล์ก หลวงพี่ครับ หลวงพี่ หลวงพี่ทำไมมานอนตรงนี้ล่ะครับ
โอ้อันผมมัน มาตรวจดวงผมเลยมานั่งพักผ่อน ครับ
หลวงพี่นอนอย่างนี้ไม่ได้นะครับมาจำวัดอย่างนี้ไม่ได้หลวงพี่อยู่วัดไหนเนี่ย
โอ้วัดอัน หอไตรปิฎการามครับคนกาฬสินธุ์ครับ
เอาแล้วมาอยู่อย่างนี้มันไม่ใช่ที่ที่จะต้องอยู่นะครับ
อ๋อครับขอบคุณครับขออภัยนะครับเรากลับแล้วนะครับ
เอ๊ะมันได้เหรอครับเนี่ยเดี๋ยว เอ๊ะมันจะใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว
ขออภัยนะพ่อนะครับ
ไม่แล้วจะไปไหนเนี่ยครับ
ก็จะกลับบ้านกาฬสินธุ์นั่นแหละครับ พ่อนะ ขอบคุณครับ
ใช่พระแท้หรือเปล่าครับเนี่ย
ครับเลยนะครับบวชอยู่วัดหอไตรปิฎการามพ่อครับ
มีใบสุทธิไหมผมขอถ่ายหน่อยได้ไหม
ไปสุดที่ผม ไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำเลยครับเพราะว่าผมบวชได้ปีกว่าแล้วครับพ่อบวชให้ครับ
เอ๊ะทำไมไม่ไปจำวัดให้มันดีๆล่ะครับ
ครับผมจะเป็นประจำวัดที่เดิมแล้วครับ ขออภัยนะพ่อนะไปกลับแล้วครับขอบคุณครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนมันยังไงมัน เอ๊ะมันครับ แปลกอยู่นะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ